หนังสือเสียง สโรชา ฉบับแด่ผู้บำเพ็ญธรรม รวบรวมและเรียบเรียงโดย วรรณา คชเสนี บทที่ เก้า อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทแปลว่า ธรรมที่เป็นเหตุให้ประสบความสำเร็จ หรือทางแห่งความสำเร็จ มีสี่อย่างคือ หนึ่ง ฉันทะ ความพอใจได้แก่ ความมีใจรักในสิ่งที่ทำ อยากทำสิ่งนั้นๆให้สำเร็จ อยากให้งานนั้นหรือการปฏิบัติธรรมบรรลุถึงจุดหมาย อยากทำให้สำเร็จผลตามจุดมุ่งหมายที่ดีงามนั้น ความอยากที่เป็นฉันทะนี้ เป็นคนละอย่างกันกับความอยากได้สิ่งนั้นๆมาเสพเสวย หรืออยากเอามาเพื่อตัวตนในรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าเป็นตัณหา ความอยากของฉันทะนั้นให้เกิดความสุข ความชื่นชม เมื่อเห็นสิ่งนั้นๆ งานนั้นๆ การบำเพ็ญธรรมนั้นบรรลุความสำเร็จเข้าถึงความสมบูรณ์ เกิดปีติเป็นความเอิบอิ่มใจ ชื่นใจ ด้วยความรู้สึกโปร่งโล่งผ่องใสเบิกบาน ส่วนความอยากของตัณหาให้เกิดความสุข ความชื่นชมเมื่อได้สิ่งนั้นมาให้ตนเสพเสวยอร่อย เป็นเจ้าของ หรือปรนเปรอความยิ่งใหญ่พองขยายของตัวตน เป็นความฉ่ำชื่นใจที่มักจะติดตามมาด้วยความหวงแหน ห่วง กังวล เศร้าเสียดาย และหวั่นกลัวหวาดระแวง สอง วิริยะ ความเพียร ได้แก่ความบากบั่นใจสู้ไม่ย่อท้อ ไม่หวั่นกลัวต่ออุปสรรคและความยากลำบาก มีใจขยันที่จะปฏิบัติจิตให้ถึงความหลุดพ้น หากขาดความเพียร ความสำเร็จใดๆ ไม่ว่าในการงานหรือการบำเพ็ญธรรม ย่อมจะมีไม่ได้เลย ผู้ที่มีความเพียรเท่ากับมีแรงหนุน ทำให้จิตใจแน่วแน่มั่นคง พุ่งตรงต่อจุดหมาย และความสำเร็จย่อมบังเกิดขึ้น สาม จิตตะ มีใจจดจ่อหรือฝักใฝ่ มีจิตผูกพันในการค้นคว้าพระธรรมก็ดี การตรวจสอบอารมณ์ตนเองก็ดี หรือวิธีการปฏิบัติธรรมก็ดี ย่อมเฝ้าคิดไตร่ตรองกับการกระทำนั้นๆ สี่ วิมังสา ความสอบสวนไตร่ตรอง ได้แก่การใช้ปัญญาพิจารณาหาเหตุผล รู้จักคิดค้นหาทางแก้ไขปรับปรุงการบำเพ็ญของตน เช่น คิดว่าผลนี้เกิดจากเหตุอะไร ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ เป็นต้น รู้จักใช้ปัญญาพิจารณาข้อธรรมที่เกิดจากการปฏิบัติให้รู้แจ้ง รู้ชัด และรู้จริง มิใช่เป็นการนึกเองหรือคาดคะเนเอา เครื่องหมายดอกจัน ผู้บรรลุความเป็นพระอรหันต์ ไม่มีอะไรค้างใจ ไม่มีสิ่งค้างค้างกังวล สงบ ไร้โศก ปลอดโปร่ง อิ่มใจ ไม่โหยหิว เย็น หมดร้อน มีอารมณ์สบาย ไม่มีอะไรเกาะเกี่ยว มีอำนาจในตัวเอง เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง มีความสุข ไม่คิดหรือไม่หมกมุ่น ไม่ขึ้นต่อสิ่งใดๆ มีจิตไร้ขอบขั้น ตั้งมั่น บริสุทธิ์ ผ่องใส โปร่งโล่งเป็นอิสระ ไม่กระสับกระส่าย ไม่เครียด ไม่คับแค้น ไม่เดือดร้อนทุรนทุราย ไม่ขาดแคลน มีจิตสมบูรณ์อยู่ในตัวเอง จบ บทที่เก้า